สวัสดีนะคะเพื่อนๆบีอยากกินข้าวเม่าบีไปร้านเวียดนามมานะบีเห็นเนี่ยแบบเนี้ยมาจากเวียดนามนะมะพร้าวก็ขูดเรียบร้อยนะเพื่อนมะพร้าวทึนทึก บีจะแกะดูว่ามันมีกลิ่นไหมนะเพื่อน ร่างกายต้องการความหวาน กลิ่นมันก็โอเคอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวบีจะไปเขย่าเขย่าเขย่าทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้น้ำมะพร้าวกับน้ำตาลเนาะเพื่อนบีต้มนะค่อยๆใส่เนาะ ใส่ทีละนิดทีละนิดนะจ๊ะ ทิ้งไว้ 15 นาทีนะเพื่อให้มันอืดก่อนเนาะ มาดูกันนะคะเพื่อนเป็นยังไงนี่ โอ้โห ชิมก่อนสิว่ามันนิ่มหรือยัง ใส่มะพร้าวลงไปมะพร้าวทึนทึกชอบนี่เทมันหมดนี่แหละ เคล้าคลุกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้ะ ข้าวเม่าบีอยู่ไหน <laughs> ทำไมมีแต่มะพร้าว โอ้ยนะ ร่างกายต้องการความหวาน เทเลยนะคะเพื่อน ข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุกบายน้องบี น่ากินจัง ไม่ได้กินคนเดียวนะคะเพื่อนเนาะ ท่านพี่มาท่านพี่มา บริการท่านพี่นิดนึงนะ โอ้โห น่ากินมาก จะชิมนะคะเพื่อนๆฝีมือตัวเอง อันนี้มะพร้าวแบบทึนทึกนะคะที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งมี เลิศมากอ่ะ อร่อยนะคะเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้ มันไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนบางอัน มันมีกลิ่นนะคะ กลิ่นหืนนะคะเพื่อน อันนี้กินได้นะคะเพื่อนอร่อย ไม่มีกลิ่น ถูกด้วยนะคะเพื่อน ไปแล้วนะคะเพื่อนขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ